สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
แต่เที่ยว อ๋อ ก็ยินดีอะทางวัดอะค่ะ
ค่ะ
เคยไปทำรายการโทรทัศน์ แล้วก็เห็นทางวัดเก็บแล้วก็มาช่วยเก็บให้
ค่ะ
ก็เก็บไว้ทีนี้แบบมาเที่ยวเนี้ยเร็วมากเลย
<laughs>
<laughs> เพราะปกติแล้วจะประมาณสี่วัน ถ้าสี่วันก็จะได้ประมาณหกถุง
ค่ะ
โทรกลับไปบอกว่าว่าของมาแล้วอะไร
อืม
เต็มแล้วก็จะได้หกถุงวันนี้
เต็มแล้วมารับกัน
อันนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ อยากให้ทุกคนช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องขยะ
ก็ที่จริงอยากจะบอกว่าขยะเนี่ยเราแยกอะค่ะ เราแยกแล้วขยะบางอย่างมันก็ใช้ได้ เอาไปรีไซเคิลได้ มันก็แยกเป็นกระดาษเป็นพลาสติกเป็นอะไรขยะสดก็ส่วนขยะสดของอย่างเงี้ยมันก็ได้ แล้วก็เหมือนกับที่วัดทำประโยชน์ให้
ค่ะ
กับสังคมด้วย
ค่ะ
ขยะพลาสติกซึ่งมันย่อยสลายยาก ทางวัดก็เอาไปทำเป็นประโยชน์
อืม
แล้วก็คนเก็บก็ได้บุญด้วย
ค่ะ สาธุ
ได้บุญจากที่เก็บขวดพลาสติกไว้เอาไปทำบุญกับ
วันละนิดวันละหน่อย
ใช่
โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์
ใช่ค่ะ แต่มันต้องเป็นความตั้งใจ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
มันเป็นบุญที่ตั้งใจอะ
ค่ะอันนี้คือต้นบุญแล้ว
ถึงจะ ใช่
ค่ะ
คือตั้งใจทำให้มันได้อะ ถ้าไม่ตั้งใจมันก็จะแบบทิ้งทิ้งทิ้งอะไรอย่างเงี้ย นี่ต้องตั้งใจเก็บแล้วแยก
ค่ะ ค่ะ
แยกฝาแยกขวดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวก่อนลืมไป ไปเอาฝาก่อน
โอเคค่ะ <laughs>
สามสิบปีแล้ว